จะมาจะเล่านิทานให้ฟังก็น่าฟังเหมือนกันนะ ไม่อยากจะเล่าหรอกมันยาวแต่ว่าควรจะเล่าก็เล่าให้ฟัง อยากจะพูดอะไรสั้นๆให้มันคุ้มแต่มันหาไม่ได้นะ ท่านเรียกว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน แต่เป็นฆราวาสอยู่ อะไรจะเป็นบุญอะไรจะเป็นกุศล แกพยายามไปทำ แกก็ทำให้มันดีแกก็ทำให้มันละเอียด ทุกอย่างนั่นแหละ วางของที่นี่วางไว้ตรงนี้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้น ถ้าลูกหลานจับมาเคลื่อนระบุญซะแล้ว ไม่สบายใจนะ นี่ไม้กวาดจึงต้องวางตรงนี้ ตาน้ำต้องวางตรงนั้นวางตรงนี้เมื่อใครมาทำผิดหวัง ทุกข์ซะแล้ว นี่แต่แกเป็นคนละเอียดดี ใจบุญดีเป็นระเบียบ วันหนึ่งก็คิดจะเห็นศาลาในป่าที่คนไปพักอยู่ในร่มไม้ นี่เราจะมาสร้างศาลานี่ก็ดีเหมือนกันนะ เพื่อจะได้บุญ พอค้าพอขายไปมาจะได้พักผ่อนหย่อนใจจะได้มีความสบายคิดแต่แกก็ไปทำ อืมไปทำอย่างนี้อยู่ในป่าก็อย่างคนพัก เมื่อทำเสร็จแล้วแกก็ ต่อไปแกก็ตาย ตายไปแล้ววิญญาณเนี่ยไปเกาะอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือมันเกาะแต่เมื่อมีชีวิตอยู่นี่แหละ เมื่อสร้างศาลาอะไรแกก็ไปพยายามไปดูมันสกปรกตรงไหนคนมาพักที่มันเป็นยังไงอะไรเรียบร้อย ถ้าคนทำไม่ดีแต่แกก็ใจไม่ค่อยดีถ้าคนใจดีแกก็สบายใจ เพราะแกเป็นคนใจบุญสุนทานละเอียดระเบียบ อีกวันหนึ่งพ่อค้าเปลี่ยนมาหลายร้อย เลยมาพัก อืมพี่มาพักแล้วก็พ่อค้าเปลี่ยนกินข้าวกันก็นอนกันเป็นแถว เจ้าของศาลามันเป็นเปรต ก็มามองดูมันเป็นระเบียบหรือเปล่าเนี่ยพวกเนี้ยมันมาพักเนี่ย ยังมาดูนะ มาดูทางศีรษะมันก็ไม่เสมอกันแต่แล้ว บางคนสูงสูงบางคนต่ำต่ำโอ้มันยุ่งหัวใจเหลือเกินจะทำไง ทำไงดีฮะ ก็ไปคอยไปดึงทางเท้ามันลงไป ดึงให้มันเสมอให้ศีรษะมันเสมอกันนะ ดึงไปสุดแถวนั่นก็เอาแถวนี้อีกดูอ่ะพอใจแล้วทีนี้เรียบร้อย ต่อก็มาดูทางเท้ามันอีก มาดูทางเท้าอ้าวไม่เสมอกันอีกแล้วทำไงนี่นะ ก็ไปดึงศีรษะเขาขึ้นไปอีก ให้มันเสมอ กันนะ ทางนี้ก็ดึงเสมอกันแล้วอ่า ดีแล้วเท้าดีแล้ว วนไปก็รอบๆไปดูทางศีรษะอ้าวไม่เสมอกันอีกแล้วทางนี้ เปลี่ยนได้ยุ่งกันจนกระทั่งคืนเลย จนทอดอะไรนี่มันเป็นเพราะอะไรเนาะคนนะ เท่านี้นะมันหลงไม่หลงหลายหรอกหลงเท่านี้มันหลงเปรตมันหลงอ่ะ ก็มานั่งคิดไปมาเนี่ยรู้สึกอ๋อไอ้คนนี้มันสั้นยาวไม่เสมอกัน นะ ไอ้ความสั้นความยาวของคนไม่เสมอกัน ก็มารู้สึกเออวางนะมันอย่างนี้คนใจมัน มันแค่แล้วไม่แค่แล้วก็เพราะมันสูงมันต่ำไม่เสมอกันอย่างนั้น นี่ เจก็เลยมาวางก็สบายใจเพราะเห็นอะไร เพราะเห็นคนว่ามันไม่เสมอกัน แต่ก่อนเห็นคนให้มันเสมอกันคนไม่เสมอกันทำให้เสมอกันมันเสมอไม่ได้แกก็เป็นทุกข์ แกก็มานั่งคิดเห็นความจริงเนี่ยเออคนมันเป็นอย่างนั้น คนมันสั้นมันยาวไม่เสมอกันมันจึงเป็นอย่างนี้ พอเห็นได้ทีนี้ก็สบายเลยนะ นี่สบายใจนี่ พวกเราก็เหมือนกัน นี่ไปเห็นเหตุมันแล้วก็ไม่รู้เหตุมันเป็นอย่างนั้น ไอ้การเจอทำให้มันเสมอกันอย่างนั้น ปัญหาที่จะต้องคิดแล้วเพราะมันแก้ไม่ได้ จะไปตัดแข้งตัดขาก็ไม่ได้ นี่ก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นที่มาประชุมวันนี้นะไม่เอามากแล้วนะ เอามากมันก็เอาไปอย่างนั้นแหละ อาตมาก็เทศความจริงให้ฟังอย่างนี้หาความจริงๆให้ฟัง แต่บางทีก็เหนื่อยนะเหนื่อยเพราะอะไรบางทีข้าราชการบางกลุ่มมาฟังก็ฟังกันอย่างนี้เหมือนเราฟังอย่างนี้ ฟังเสร็จแล้ว ก็กราบลากลับบ้าน ก็เดินกันคุยไป แม่อย่างนั้นนะ ท่านเทศให้ฟังถูกทุกอย่างนะแต่เราทำไม่ได้ อันนี้อาตมาก็เกือบจะหมดกำลังใจไป เหมือนกัน มันหมด คล้ายๆว่าทำอะไรมามากก็โยนลงน้ำหมดใช่ ทำมาโยนลงน้ำหมดจะทิ้งทำลายหมดใช่มันก็หมดกำลังใจที่จะสอนเหมือนกันนะ แต่ว่าอาศัยความอดทน อาศัยว่าคนมันไม่เสมอกัน ถ้าอาจจะมา จะทำความทุกข์กันในใจก็กลัวจะมันเป็นเปรต ก็เลยไม่ให้มันเป็นต้องอดทนไว้พิจารณาไว้อย่างนี้